เอาล่ะหวัดดีครับนี่นะครับผมเองก็ยังมาอยู่กันกับเกม Fairyland นะครับ จาก part ที่แล้วที่เรามีปัญหาค่อนข้างมากนะครับ กับเรื่องอาวุธกับชุดด้วยนะ ถ้าใครสังเกตดีๆ เวลากดใช้แล้วมันไม่แสดงออกมา ผมเองก็เลยทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมเล่นเป็นเซิร์ฟ private นะครับ หรือถ้าเรียกภาษาเหี้ยๆก็คือเซิร์ฟเถื่อนนะครับ เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษพวกนี้นะฮะ โอเค ผมก็เลยย้ายมาเล่นเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ Official เลยนะในตอนนี้ ทุกอย่างเองก็ค่อนข้าง support ครับ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็เก็บมาจนถึงเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดพื้นฐานแล้วนะครับ เหมือนกับ part ที่แล้ว แต่สิ่งที่ไม่เหมือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธขวานนะครับ คือใช้แล้วมันไม่โชว์ใช่ไหมกับไอเซิร์ฟ private อันนี้ครับ นี่ครับมาแล้วนี่นะฮะ ถือว่าคนละอารมณ์เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ เห็นไหมฮะ แต่นี้ยังไม่ใช่ชุดนักรบนะฮะ วันนี้เราเองก็จะมาเก็บให้เลเวลสิบนะ แล้วก็ผมเองก็จะทำการเปลี่ยนคลาสแล้วก็มาดูกันว่า skill ใหม่เรามีอะไรมั่งนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงผมนะ คือมันเป็นการสุ่มใช่ไหมเพราะงั้นสัตว์เลี้ยงมันก็เปลี่ยนไปนะ แต่ตัวเนี้ยผมบอกเลยดีกว่าไอ้แมงมุมน้ำแน่นอนครับ ผมตั้งชื่อมันว่าสลามี่นะ โอเคนะอันนี้ผมออกมาตรง North Greenfield แล้วนะครับ ผมเองก็วันนี้จะเปลี่ยนอาวุธหน่อยนะ เพราะว่าตอนผมไปเวล ก่อนหน้านี้ผมเองก็โชคดีได้ drop กระบี่มานะ ก็เป็นอาวุธที่สวยนะ แต่ถ้าถามผมชอบอันไหนสุดผมชอบดาบสุดแล้วนะครับ ป่านี้มอนเวลหกเราน่าจะไหวนะ damage เพิ่มมาหน่อยนะ โอเคไหนเราลองใช้ skill ดูซิ สี่สิบใช่ไหมนี้ห้าสิบสามโอเคโอเคแรงขึ้นมาหน่อยก็ใช้ได้ ตีประมาณสองทีนะ น่าตายแต่ผมคิดว่าต้องใช้ skill ก่อนทีหนึ่ง อืมห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี ถือว่าค่อนข้างไวพอสมควรนะ เรื่องระบบธาตุที่ผมเคยพูดไปอ่ะ คือในแต่ละสถานที่อ่ะ มันก็จะมีโบสถ์ของมันนะครับ เนี่ยฮะ โบสถ์มันก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ละโบสถ์ก็จะมี อุ้ย เจอ <laughs> เฮ้ย มอนตรงนี้เริ่มโหดแล้วนะนี้เวลแปดแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าผมสู้ได้อยู่นะ แต่อาจจะต้องใช้ skill โอเค เฮ้ย ไม่ตายเหรอ โอ้โห น่าต้องใช้ skill สองรอบเลยนะ เลือดมันน่าจะเกือบเกือบร้อยได้ไหม โอเค แต่นี้ตัวเดียวเราคงยังไม่ต้องใช้ skill แหละ จะเห็นว่า defense มันสูงกว่าแมงมุมที่เราเจอก่อนหน้านี้นะ เพราะเวลมันเยอะกว่าด้วย โอเคเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ คือแต่ละสถานที่บาง map เนี้ยมันจะมีโบสถ์ของมัน ซึ่งโบสถ์แต่ละที่อ่ะก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นโบสถ์ธาตุดินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปอีกที่หนึ่งก็อาจจะมีโบสถ์ธาตุไฟ โบสถ์ธาตุไม้ แล้วแต่สถานที่ที่มันเกี่ยวข้องกันนะสำหรับโบสถ์พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของพวกสายเวทมากกว่านะ ที่จะต้องมารับ quest หรือมาเรียน skill ที่โบสถ์โอเคเดี๋ยวผมไล่ทำ quest หมู่บ้านนี้ให้เกือบเกือบหมด เฉพาะ quest ที่ทำได้นะ โอเค คนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น quest ที่เราจะต้องไปปราบ monster นะครับ ก็รู้สึกจะเป็นกระทิงป่านะ จะเป็นมอนที่เฉพาะว่าเรารับ quest เนี้ยเราถึงจะเจอนะครับ
Wow!
เฮ้ย นี่ไง เนี่ยมาแล้ว โอเค อันนี้เวลสี่นะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยมันจะไม่มีมอนเวลสี่แสดงว่าคือตัวนี้แหละครับ และสังเกตลักษณะมันจะต่างกันกับไอ้วัวขาวปกตินิดหน่อยนะ มันจะดูมันจ้ากว่านะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอเค เรียบร้อย ชนะแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ ได้เงินมาห้าร้อยแล้วนะ ตอนนี้เงินเรามีหกร้อยหกสิบสามแล้วก็ใช้ได้ครับ ไว้เราเอาเก็บเอาไปซื้อดาบดีกว่านะ ดาบเวลสิบ โล่เนี่ยสำคัญนะ อันนี้มันร้อยห้าสิบเก้าเอง อันนี้ร้อยสี่สิบเก้านะ เพราะงั้นเราซื้อโล่ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปทำ quest หาเงินนะ เราจะได้เก็บทักษะโล่ด้วย โอเค ได้ อี เอ็กซ์ พี มาหน่อยนะ แล้วก็โอเคเงินเรามีหกร้อยละ เดี๋ยว quest ต่อไปอาจจะเป็น quest ที่เหมาะสมกับเวลแล้วนะ เพราะ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้อาจจะเริ่มเยอะแล้ว น่าจะที่ผมดูก็ได้ หนึ่งพัน เลยนะ เพราะงั้นเราคุยกับคนนี้นะครับ แล้วเหมือนจะให้เราไปส่งของที่ North Greenfield นะครับ ตรงโบสถ์ที่เราไปก่อนหน้านี้ ไม่เลวครับ อี เอ็กซ์ พี สามร้อย นะ โอเค คุยกับคนนี้นะครับ อ๋อ ได้เลย โอเค โอ้โห ได้ อี เอ็กซ์ พี มาพันหนึ่งนะฮะ เนี่ย เห็นไหมตะกี้หลอดมันขึ้นมาปี๊ดเลย เอาละมาโอเค ตอนนี้ผมเองก็เลเวลสิบแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะไปเปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ โอเค ไปพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ ยาขนมปังน่าจะได้ใช้แล้วนะ ตรงนี้ เราต้องวิ่งตัดลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าดูใน map ใหญ่นะเห็นไหมฮะตรงนี้ เฮ้ย เจอพอดี โอเค โอ้สามตัวเลยเหรอ อยู่ข้างหลังด้วย ผมว่าไม่น่าไหวอะไม่น่าไหว โอเค หนีรอด หนีรอด โอเค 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 สามตัวถ้าอยู่ข้างหลังด้วยนะ เราไม่น่าไหวนะครับ ต้องลงข้างล่างนะ อ่า ผมโชว์ map ใหม่นะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ จะมีทางข้างล่างที่เราต้องไป ตรงนี้มันทางมันออกได้สี่ด้านเลยนะ แต่ทางที่เราต้องไปคือข้างล่างสุดเนี่ยครับ เพราะว่าพอเราผ่านตรงนี้ไปได้มอนน่าจะไม่โหดนะครับ ถือว่าก่อนหน้านี้ stat เราโชคดีมากเลยนะ ที่มันสุ่มได้ Dex เพราะเราไม่ได้อัพ Dex เลยนะครับ อันนี้ได้จากการสุ่มล้วนๆเลยนะ สิบแปด ทำให้เรามีโอกาสหนีรอดได้ครับ โอเคมาเจอ เดี๋ยวเราลองสู้หน่อยดีกว่า เวลสิบ เวลสิบนะ อ้าวยังดีโอเค เวลสิบ ตีเข้าไหมโอ้สิบเจ็ดเองเหรอ โดนที่ยี่สิบห้าเลยอ่ะ ต้องใช้ skill แล้วมั้ง อันนี้ถือว่าเราซวยนะ เราเจอข้างหลังหมดเลย ถ้าถ้ามันยืนแถวหน้าเรายังพอมีโอกาสได้ตีนะ ยืนแถวหลังนี่เราตีไม่ค่อยเข้าฮะ ใช้อีกทีดีกว่า หืม โอเค โอเค มันไปตีสัตว์เลี้ยงเรา เนี่ยข้อดีของการมีสัตว์เลี้ยงนะครับ เอามาช่วยรับตีนเนี่ยแหละฮะ มันจะได้แบบไม่ลุมมาที่เราคนเดียวนะ เป้าหมายเดียว โอเค น่าจะไม่มีปัญหานะ แต่ก็สะบักสะบอมน่าดูครับ โห หลายเทิร์นน่าดูนะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะปิดได้แล้วหรือเปล่า โอเค สวย อี พี แปดร้อย เลยนะ ถือว่าใช้ได้ แต่ดูเลือดเราเดเห็นไหม โคตรหนักเลย ถ้าเจออีกคงไม่ไหวอะเห็นไหม โชคดีที่ครั้งแรกเราหนีรอดมาได้นะ ถ้าหนีไม่รอดนี่สงสัยได้ตาย ต้องมาเดินใหม่นะครับ ตรงนี้เองก็ใช่ว่าจะ เนี่ย ตรงนี้เองก็เวลสิบเลยนะ เห็นไหม เวลเก้า เวลสิบ ผมคิดว่าผมหนีดีกว่านะฮะโห หนีไม่รอดด้วย ผมไม่ค่อยอยากสู้เดี๋ยวตรงนี้ ถือเฮ้ยเอ้ยหนีไม่รอด อ่ะ สู้ก็ได้ พอตีข้าวอยู่นะ โอเค ไปตีสัตว์เลี้ยงเรา skill เลยดีกว่าตรงนี้ ตายปะโหไม่ตายด้วยโอเค ลบเฮ้ยเยอะตาย เนี่ย เห็นไหมฮิวตอนเนี้ย เห็นไหมครับ ใช้ใช้เงินแล้วนะ เนี่ย พอเวลสิบ ใช้เงิน สามร้อยแปดสิบเก้า ผมถึงไม่ค่อยอยากตายไงฮะ เงินเหลือ สองพันหกร้อย นะ ต้องเดินไปใหม่ โอเค อย่าเจอนะ อย่าเจอ ว้ายเย้ย มาเจอตอนสุดท้าย สองตัวเหรอ โอเค สองตัวไหวอยู่ ไหวอยู่ เอาเวลสิบก่อนนะ ตบเวลสิบให้ตายก่อนทีละตัว พลาดด้วยอ่ะ โอ้โห กินยาดีกว่า โอเคเนี่ยบวกแปดสิบโหถ้าไม่กินยาตายนะตะเกีย ไอ้เหี้ยหนี โอ้หนีรอดหนีรอดโอเคโอเคโอเค เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะสำหรับใครที่อัพ con ในช่วงแรกนะเห็นไหมมันจะ damage จะไม่มีแถม dex ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าในระยะยาวมันจะดีกว่าครับมันก็จะลำบากนิดหน่อยแค่ตรงนี้แหละครับ ดีกว่าตายต้องมาเดินใหม่นะ หืม หนีรอดไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังด้วย หนีไม่รอดว่ะ แต่นี่มันยังตีไม่ค่อยแรงนะขอหนีอีกครั้งมา ขออีกครั้งมาหนีหนีหนี ไม่อยากสู้เลยอะ พ่อมึงหนีสามครั้งไม่โอเคหนีครั้งที่สี่ได้โอเค เรากินอะไรประทังชีวิตไปก่อนลูกพีช มันได้เลือดสิบนะก็ ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ เพราะตรงนี้มอนมันไม่ค่อยโหดมันจะโหดตรงข้างบนเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะโชว์ map ให้ดูเนี่ยมันจะโหดตรงช่วงข้างบนเนี่ยที่มอนมันจะเลเวลเก้าเวลสิบนะถ้าเกิดเราผ่านช่วงนั้นมาได้ก็ มอนมันก็จะระดับมันก็จะลดลงมาแล้วครับเพราะหมู่บ้านมันอยู่ข้างล่างไงมันจะเรียงตั้งแต่หมู่บ้านนะตั้งแต่อ่อนไปหาเก่งเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันเวลหกแล้วไม่เท่าไหร่แล้วครับเวลหก เนี่ยสัตว์เลี้ยงยังตีเราเอ้ยสัตว์เลี้ยงเรายังตีมันเข้าเลยนะ แต่หลังจากเราเปลี่ยนคลาสอ่ะผมต้องไปซื้อดาบแล้วนะเพราะว่ากระบี่อ่ะถ้าใช้แล้วอ่ะทักษะของดาบเรามันจะเลเวลไม่ขึ้นนะครับก็จะเป็นปัญหาเพราะว่าเกมนี้ส่วนใหญ่พวกทักษะ skill กับเลเวลของตัวละครอ่ะมันจะแยกกันนะ คือบาง skill อ่ะเราจะได้ตามเลเวลของตัวละครนะแต่บาง skill เราจะต้องตามทักษะของ skill นั้นๆนะครับแต่คำถามที่ว่าพอเราเปลี่ยนคลาสเป็นนักดาบเราใช้กระบี่ได้ไหมใช้ได้นะฮะ เอามาใช้แก้ขัดได้แค่ skill ดาบเราจะเวลไม่ขึ้น แค่นั้นแหละครับใช้ขวานได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับเมืองนี้เองก็จะเป็นเมืองเกิดของพวกเผ่าคนแคระนะ มันก็จะพอมี quest ให้เราได้ทำอยู่ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเมืองคนแคระเห็นไหมก็จะเป็นเมืองเหมือนกัน อ่าน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่มีทหารอยู่ข้างหน้าโอเค อันนี้สำคัญแล้วนะครับมันไม่เหมือนอาชีพฝึกหัดนะอาชีพฝึกหัดเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะถ้าเราอยากเป็นนักเวทหรืออยากเป็นนักรบหรืออยากเป็นนักเดินทางเราสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาพวกนี้ได้นะครับแต่เมื่อคุณเลเวลสิบแล้วคุณเลือกคลาสที่เป็นแบบคลาสตรงสายของคุณแล้วอันนี้เปลี่ยนกลับไม่ได้แล้วนะครับเพราะงั้นก็ ต้องระวังให้ดีนะครับและยิ่งเป็นเป็นภาษาจีนผมต้องใช้ Google Translate หน่อยนะ เพื่อที่เราจะได้เลือกอาชีพไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับเนี่ยฮะมันมีสามอย่างให้เลือกนะครับโอเคอันแรกคือดาบนะครับอันที่สองเป็นกระบี่แล้วก็อันที่สามคือขวานนะครับเราเลือกอันอันแรกนะครับ นี่ครับโอเคพอเราถอดกระบี่แล้วก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะนี่ skill เป็นดาบแล้วนะครับมี skill ดาบแล้วมี skill ใหม่เพิ่มมาอีกก็จะเป็น skill combo นะครับอันนี้คือ skill ที่ทำให้เราโจมตีต่อเนื่องได้สองทีถือว่าดีมากๆเลยนะในการเก็บเวลอะคือเราจะตีทั้งหมดสองครั้งเลยนะครับปักปักนี้นะฮะ ทีนี้เราต้องไปซื้อดาบแล้วนะครับ อ่านี่ไงดาบเวลสิบโอเค ซื้อหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ ชุดด้วยต้องซื้อชุด จะได้ถึกๆหน่อยวะ อ่ะต้องซื้อว่ะคือ โอเค เงินเหลือพันเดียวเองนะ อ่าโอเคนี่เห็นไหมฮะพอเราใส่ชุดเกราะนี่ชุดมันเปลี่ยนแล้วนะอ่าผมเอาออกนะครับ อันนี้ใส่นะครับเห็นไหมฮะมาแล้ว นี่แหละครับที่ผมบอกผมค่อนข้างชอบชุดของเผ่านี้นะ ของมนุษย์อ่ะมันค่อนข้างสวยครับชุดนักรบของเผ่าเนี้ยแล้วก็ดาบเราครับอ่ามาแล้วเห็นไหมฮะดาบนี่จะเป็นดาบเลยนะครับ โอเค เราขาดหมวกเกราะกับรองเท้านะแต่ว่า ไม่เป็นไรผมว่าชุดมันสำคัญกว่าโอเคครับก็คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูกันนะครับเกมนี้ผมเองก็ติดมากๆเลยนะ ก็เป็นเกมสมัยตอนนั้นผมป สี่ หรือป ห้า มาก่อนโยกังสัก สองสาม ปีเลยนะเกมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกมเก็บเวลไว้ใจผมนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ